เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายนะครับ <laughs> ฮ่าฮ่า วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม สามก๊ก Reborn ทรี ดี นะครับ และวันนี้ครับเราจะมารีวิวระบบการอัพขุนพลแดงให้เป็นขุนพลทองครับ ว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้าง และเขาเรียกว่าเวลาอัพแล้วมันได้ความสามารถอะไรเพิ่มเติม แล้วก็เดี๋ยวยังไงเราจะมาเขาเรียกว่าบอกหมดเลยนะครับว่าเอาเขาเรียกว่าทรัพยากรในการใช้อัพใช้อะไรบ้างนะครับ เงื่อนไขเป็นยังไงนะ เดี๋ยววันนี้จะเขาเรียกว่าเคลียร์ข้อสงสัยให้หมดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ต้องขอบคุณน้องกี้ด้วยนะ โอ้โห เอฟ ซี เบอร์หนึ่งเลยว่าเขาเรียกว่าเป็น fan art มาสคอตเลียวโป้ให้นะ <laughs> พี่เลียวบอกลีโป้กลายเป็นเลียวโป้นะครับ โอเคก็โหแบบดูสิสวยมากเลยอะสุดยอดเป็นพี่เลียวใส่เกาะลิโป้นะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงเราจะใช้ไปสำหรับเกมสามก๊กตลอดเลยนะฮะ โอเค ขอบคุณมากๆเลยจ้ะ แล้วก็ต้องขอบคุณคุณเอกด้วยนะครับ ที่ให้ยืม ไอ ดี ในการรีวิวในครั้งนี้นะฮะ โอเคปะงั้นเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคนละทีนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับสำหรับการเขาเรียกว่าอัพขุนพลแดงเป็นขุนพลทองนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เงื่อนไขคร่าวๆนะครับ จะต้องมี ขุนพลระดับสีแดงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกรด สิบห้า หรือเกรด สิบหก นะครับ ระดับแค่ หก ดาวขึ้นไปเท่านั้นครับ นะครับ แล้วก็ limit level ประมาณ เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปครับ แต่ว่าในกรณีนี้คือเขาเรียกว่าคุณเอกเนี่ยใช้ตัวเตียวคับเป็นหลักนะ ก็เลยอัพมาสุดแล้วนะครับ จะสุดแล้วเนี่ย เพราะว่ามันจะ สิบ ดาวแล้วนะ จริงๆมันมี สิบสอง ดาวเนาะ แต่ว่าหมายถึงว่าอัพเยอะสุดอะไรเงี้ย ในตัวโจมตีนะครับ โอเค และ วันนี้เราจะใช้เตียวครับเป็นตัวที่อัพจากขุนพลแดงไปขุนพลทองกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันฟังก์ชันอยู่ตรงไหนกดเข้าไปเลย เวลาเรากดเข้ามาหน้าอัพตัวละครต่างๆแล้วครับ หลังจากตัวเกมอัปเดต patch แล้วมันจะมีฟังก์ชันนี้เข้ามาครับ มันอยู่ต่อจากการอัพเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าปลดดาวเนาะมันจะอยู่ตรงนี้ฮะ อ่ามันจะเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าวงกลมตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่า วงกลมพวกนี้รอบนอกมีเก้าจุด รอบข้างในมีหนึ่งจุดนะครับ และแต่ละแต่ละจุดเนี่ยจะเพิ่ม stat ไปด้วยนะ อย่างที่เห็นนะครับ ตามรูปเลย เพิ่มเลือดนะครับ เพิ่มโจมตีแล้วก็เพิ่มเกราะนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่จากตรงนี้กันก่อนนะครับ นอกจากเราจะต้องมีตัวหกดาวขึ้นแล้ว และเลเวลเจ็ดสิบห้าขึ้น การอัพจุดพวกนี้ครับ มันจะต้องใช้เขาเรียกว่า ลูกแก้วสีเหลืองนะครับ และเศษตัวละครตัวอื่นด้วยนะครับ อย่างในกรณีนี้คือมันเป็นเขาเรียกว่า เดี๋ยวกดเข้าไปให้ดูเนี่ย มันจะใช้เศษตัวละครเขาเรียกว่าเป็นตัวในก๊กเรานะครับ ตามจำนวนจุดในแต่ละจุดที่อัพ นี่คือจุดประมาณแบบจุดท้ายๆมันเลยใช้เยอะนะครับ จุดนี้คือใช้สองร้อยแปดสิบอ่ะ คือแบบ ใช้เยอะอยู่นะ แล้วก็รวมๆเนี่ย เก้าจุดเนี้ยและจุดที่สิบอ่ะจุดสุดท้ายนะครับ ทั้งหมดมีสิบจุดนะ ใช้เศษตัวละครทั้งหมดประมาณ หนึ่งพัน นะราวๆนะครับ ที่คุยกับคุณเอกมา ที่คำนวณให้คือราวๆ หนึ่งพัน เศษนะครับ เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวให้ดูจากโจโฉแล้วกันนะ เห็นไหมโจโฉอัพไปสามแล้วนะครับ จุดต่อไปเนี่ย ใช้ร้อยสิบมันจะไม่เท่ากันอ่าแล้วถ้าอย่างดูอย่างเออเขาเรียกว่า จางซุนฮั่ว จางซุนฮั่วเนี่ยอัพไปแค่จุดเดียว ใช้ยี่สิบอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวคุณดู เดี๋ยวดูตอนหกสิอ่า เนี่ยแล้วแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยแล้วแต่ละจุดมันก็จะแบบอาจจะไม่เท่ากันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยร้อยสามสิบนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอาง่ายคือประมาณราวๆหนึ่งพันเศษตัวละครครับของทั้งก๊กนะไม่ใช่ตัวนั้นตัวเดียวเพราะฉะนั้นสบายใจได้เอาตัวอื่นมาใช้ได้ครับ แต่ว่าเขาเรียกว่ามันก็มันก็คือแบบเราควรจะตั้งเป้าตัวใดตัวหนึ่งไว้ก่อน ในการทำขุนพลทองนะครับอืมจากแดงเป็นทองนะ โอเคครับแล้วเราก็ปลดมันไปเรื่อยๆนะ ปลดมันไปเรื่อยๆนะครับจนครบแล้วเราเราถึงจะมากดอัพตรงนี้ได้แต่ว่า ลูกแก้วจะหายังไงล่ะนะครับลูกแก้วสีเหลืองเนี่ย มันจะได้จากการหนึ่งเลยนะครับ อ่ามันจะซื้อจากร้านค้าตรงนี้ได้ครับมันจะเป็นฟังก์ชันใหม่นะนะครับเป็นเหมือนแบบพวกร้านค้าอัปเกรดละกันเราเรียก เนี่ยครับ ลูกแก้วเนี่ยมันจะซื้อได้จากสองอย่างนะครับมันซื้อได้จากอ่าเขาเรียกสีม่วงหรือสีม่วงอันนี้พี่ต้องบอกว่าพี่ยังไม่แน่ใจว่าได้มายังไงแต่ว่ามันสามารถใช้ทองซื้อได้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเราบอกตรงใช้ทองซื้อก่อนละกันนะครับ กรณีใช้ทองซื้อเนี่ยลูกแก้วเกรดสิบห้าจะซื้อได้ห้าลูกต่อหนึ่งสัปดาห์ และลูกแก้วเกรดสิบหก ซื้อได้สามลูก ต่อหนึ่งสัปดาห์ และรีเซ็ตทุกๆวันจันทร์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาสายเขาเรียกว่าเรียกว่าเป็นสายฟรีแล้วกันเนาะหรือว่าสายที่แบบมีทองอย่างเงี้ยก็สามารถมาเก็บซื้อได้ครับ อ่าโอเคหรือว่าไม่ทันใจนะครับถ้าไม่ทันใจมันจะมีพวกเหมือนแบบ เขาเรียกว่าพวกแพ็คเติมเงินพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็จะแบบเหมือน login รับได้เพิ่มเติมนิดนึงอะไรอย่างนี้ครับ และอีกช่องทางหนึ่งคือได้จากการเปิด ตู้ตัวทองครับนี่เห็นไหม เออที่เราบอกกันว่ามันคืออะไรจากคราวที่แล้วนี่แหละครับ มันคือสองลูกแก้วนี้นะ คือถ้าแบบในกรณีเรากดตู้ตัวทองปั๊บเนี่ยมันก็จะมีโอกาสออกตัวออกเศษออกลูกแก้วสามลูกนี้แล้วก็ออกจิ๊กซอว์แดงเหมือนกันครับ อืมสองอันนี้คือใช้ตัวทองนะ ส่วนอันนี้คืออัพคือใช้แดงไปทองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคร่าวๆตัวนี้หาได้ประมาณนี้ครับแล้วก็ เอ่อ ที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวเราไปลองอัพกันให้ดูเลยแล้วกันนะครับ มา โอเค แล้วก็ข้อดีของการอัพจากแดงไปทองเนี่ยนอกจาก stat ที่มันจะได้ด้วยจากตรงนี้หมดแล้วนะครับ skill พวกนี้มันจะอัปเกรดความสามารถด้วยนะของเตียวครับอะครับ คือแบบอย่างเด่นๆเลยที่ที่ถามคุณเอกมาอย่าง skill หนึ่งของเตียวครับคือ คือมันจะแบบเหมือน jump ไปแล้ว stun เพิ่มอีกสามวิอะไรเงี้ยนะครับในการแบบกระโดดแทงรอบแรกแต่ skill อื่นพี่ยังไม่ได้ถามมานะแต่คือเหมือนแบบข้อเด่นคือมันสามารถแบบ เขาเรียกว่านอกจากจะแรงเพิ่มแล้วแล้วก็ยังมี stun เพิ่มอีกอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบเขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนการ awake ตัวละครนะครับมันคือระบบ awake แหละนะฮะ ป่าถ้างั้นเดี๋ยวเราไปซัดกันเลยนะฮะเพราะว่านี่คือคุณเอกเขาปลดมาให้เรียบร้อยแล้วสิบจุด ก็เดี๋ยวรอรอบึ้มจุดสุดท้ายเราเนี่ยแหละ ก็คือจุดที่สิบนะฮะ ป่ะเดี๋ยวมาอัพกันสดๆให้ดูฮะ ก็เลือกเศษตัวละครเลย <laughs> ขอโทษนะครับคุณเอก ผมยัดหมดแล้ว อ่ะเราก็จะรูดประมาณนี้นะครับ มันก็จะบอกว่า อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยใช้ร้อยแปดสิบสามเศษ อ่ะอย่างโจหยินมีร้อยสี่ร้อยสี่สิบแปดแต่ว่ามันใช้ครบถึงเก้าสิบเจ็ดก็บวกไปเลยอย่างเงี้ยแล้วกด ตรงนี้นะครับปึ๊บ อ่า แล้วก็มาสังเกตว่าสองร้อยแปดสิบทับสองร้อยแปดสิบคือเราเลือกเศษแล้วนะ และลูกแก้ว ตรงนี้คือห้าทับห้านะครับ อืม อย่าลืมนะลูกแก้วพวกนี้ใช้จุดละห้านะครับ เพราะฉะนั้นสิบจุดมันตกประมาณห้าสิบลูกนะนะครับ อืม โอเคครับ เดี๋ยวอัพไปกันเลยฮะ สังเกตสีนะ ตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ ไปเลย สืบ ชวิง มาแล้ว นี่ และ โอ้โห อัปเกรดเป็นเจเกรดสิบเจ็ดนะฮะ โอ้ ไม่ธรรมดา โอ้โห ไม่ธรรมดา โอ้โห ร้องเพลงบอกรุ่นมากๆ ก็คืออย่างเตียวคัมเนี่ยมันเป็นขุนพลเกรดสิบห้าเนอะ โอ้โห โหดแท้เหลา คืออัพตัวทองปั๊บ กลายเป็นเกรดสิบเจ็ดเลยนะครับ นี่แล้วอย่างที่บอกในพวกไอ้แบบ พวกพวกไอ้พวก stat ต่างๆ ตั้งต้นเนี่ยอัพตามมาด้วยนะครับ แล้วก็นี่ไง skill เห็นไหม มีอัพบอกมา โอ้โห เป็นไง คือมันคือทองเลยแหละ มันคือทองเลยนะฮะ ถึงมันจะแบบเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นเกรดสิบแปดเหมือนพวกแบบอีกแก๊งลิปโป้จูโล่งอะไรเนี่ยแต่คือมันแบบมันคือตัวทองเลยนะฮะ โอ้โห อ่า แล้วพอเวลาพอเวลาเราเราอัพเป็นตัวทองไปแล้วนะครับ ฟังก์ชันการใช้ลูกแก้วสีส้มกับจิ๊กซอว์สีแดงในการอัพตัวทอง ใช้ได้กับเขาเรียกว่าตัวระดับที่เป็นสีทองเหมือนกันนะตอนนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าเตียวครับทอง หรือว่าเตียวเลี้ยวทองนะครับ จะสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้เช่นกัน ก็จะเพิ่ม stat ได้อีกนะครับ คือแบบ อืม คือโหดเลยแหละ โหดเลยแหละ <laughs> ไม่ใช่ทองธรรมดานะ โหดเลย เออ นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะแบบให้จะน้อยหน้าเกรดสิบแปดเลยไม่เลยฮะ นะครับ ก็เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ยังไงก็สำหรับเขาเรียกคนที่วางตัวไว้ว่าจะอัพตัวตัวอะไรเป็นหลักนอกจากแบบเฮ้ยบางคนอาจจะแบบเราเราจะไปเปิดเอาตัวทองเลยดีไหมหรือเราจะเอาหรือเราจะเก็บทรัพยากรไว้ทำตัวแดงเป็นทอง ก็ลองคำนวณดูจากเขาเรียกว่าคลิปนี้ดูแล้วกันนะครับ อืมนะครับเผื่อช่วยเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ เพราะว่านี่ก็พยายามจะเรียกว่ารวบรวมข้อมูลกันมา แล้วก็คือต้องบอกขอบขอบคุณคุณเอกมากๆนะที่แบบให้ยืมมาดีแล้วก็แบบเขาเรียกว่าให้ข้อมูลในการทำคลิปมาด้วยนะครับ เพราะว่าแบบจะหลังบ้านคือจะสอบถามเรื่องข้อมูลการทำคลิปกันอะไรอย่างเงี้ยครับอืมยังไงต้องขอบคุณมากๆเลยครับ เอาละฮะ ก็หวังว่าจะถูกใจกันเนอะนะครับสำหรับเขาเรียกว่า เงื่อนไขการอัพขุนพลแดงไปทองนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวขอลาไว้ที่หน้านี้แหละเนาะ มากันแบบไวๆแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเขาเรียกหัวข้ออื่นที่แบบจะทำเพิ่มเดี๋ยวจะทยอยทยอยทำให้ในการเขาเรียกว่าอัปเดต patch ต่างๆมานะครับ วันนี้ก็ยังไงแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์คนละทีด้วยนะครับ วันนี้ก็ผม RyozIfeR แคสเตอร์สายสอบทรายต้องลากันไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่สำหรับคลิปข้างหน้านะ ไปกันก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะ